พวกเองดูดิ ยายนัดสาวมาให้พี่จอมอีกแล้ว พวกเองก็รู้ว่าพี่จอมไม่ชอบให้ทำอะไรแบบเนี้ย แล้วพี่ดันซวยอยู่บ้านพอดี เลยต้องสมรู้ร่วมคิดเลย
เอายังไงพี่
ไม่รู้ดิ พวกเองช่วยคิดดิ ทำไงดี
เฮ้ย ใหญ่มาก
โอ้ยหน้าแตก เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่แบบๆนี่วะ เฮ้ย คนนะเมื่อกี้เนี่ย เอ้า ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วเนี่ย เออ เฮ้ย
เออ น้องก้อยครับ พี่ขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ เราจะได้เข้าใจตรงกัน
เออ ได้ค่ะ
โอเค คือพี่
พ่อ พ่อ พ่อครับ โอ๊ตกลับมาแล้ว เอ้า แล้วนี่พ่อพาผู้หญิงที่ไหนมาบ้านเนี่ย
เออเออพี่จอมคะ เด็กพวกนี้ใครเหรอคะ เรียกพี่ว่าพ่อด้วย
เอ้า พี่ก็ถามแปลก ถ้าลูกไม่เรียกพ่อพ่อ แล้วจะให้ลูกเรียกพ่อว่าอะไรล่ะครับ
อ้าว นี่ พี่จอมมีลูกแล้วเหรอคะ
ผมชื่อโอ๊ต เป็นลูกคนเล็กของป้าจอม ส่วนนี่ พี่เต้ย เป็นลูกของป้าจอมอีกคนนึง แต่ว่าพวกเราอ่ะคนละแม่กันนะ
อย่าเล่า มันเศร้า
แล้วนี่พี่จะมาเป็นแม่ใหม่ของพวกผมเหรอครับ
มีเมียแล้วก็ไม่บอก
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ